กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง 6 ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 จะมีราศีใดกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ราศีแรกนะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ได้แก่ชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ชาวราศีธนูนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นเดือนนะคะที่คุณนั้นนะคะจะมีความสุขในเรื่องของรายได้ การเงินและผลประโยชน์ค่ะ ดังนั้นชาวราศีธนูนะคะท่านใดที่รู้สึกว่านะคะ เราเนี่ยการเงินติดขัด หรือไม่มีคนคอยให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงิน หลังจากกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้ว การเงินของคุณนั้นจะไหลลื่นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีคนมาคอยช่วยเหลือ มาคอยชี้ช่องทางการหาเงิน และสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าหนี้สินหรือปัญหาเรื่องการเงินหนักอกหนักใจ ลองนะคะไปพูดคุยกับคนนะคะที่คุณไว้ใจมากที่สุด จะเป็นคนใกล้ตัวญาติสนิทหรือคนที่คุณนั้นคุ้นเคยก็ได้ค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภชาวราศีธนู มีเกณฑ์นะคะที่จะมีโชคจากเลขความฝัน อาจจะเป็นความฝันของตัวคุณเอง หรือฝันของคนรอบข้างก็ได้ และชาวราศีธนูนั้นนะคะ ถ้าเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับเพศชายดีที่สุดค่ะ การทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีธนูในช่วงนี้ เน้นการทำบุญกับคนป่วยและโรงพยาบาลค่ะ ราศีที่2ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นั่นก็คือชาวราศีกันย์หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกัน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ชาวราศีกันนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับผลกระทบมาหลายเดือนในเรื่องของการเงินที่ผันแปรหรือนะคะการไม่มั่นคงในเรื่องของคำพูดสัญญาและสิ่งที่คุณนั้นจะได้รับทำให้ชาวราศีกันหักเหหลายอย่างในเรื่องของการเงินก็ดีการบริหารจัดการทางการเงินก็ดีและที่ผ่านมารายจ่ายของชาวราศีกันค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากนี้อยากให้ชาวราศีกันนะคะวางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีครั้งนี้คุณพอจะผ่านไปได้ค่ะเพราะจะมีคนนะคะมาคอยช่วยเหลือชาวราศีกันในช่วงนี้จะมีดวงนะคะผู้หญิงหรือนารีอุปถัมภ์ทำให้คุณทำสิ่งใดจะได้รับความเมตตาและได้รับความช่วยเหลือ ดังนั้นถ้าคุณต้องการปลดหนี้ต้องการไปขอความช่วยเหลือด้านการเงินให้ลองเข้าหาเพศหญิงดูจะสำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะด้านการเสี่ยงโชคก็เช่นเดียวกันชาวราศีกันนะคะให้คุณนั้นเสี่ยงโชคกับเพศหญิงหรือนะคะได้รับการบอกต่อเลขจากเพศหญิงจะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีโชคและที่สำคัญนะคะคุณนั้นนะคะจะมีโชคก้อนใหญ่แบบคาดไม่ถึงด้วยชาวราศีกันนะคะแนะนำให้ทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภด้วยการทำบุญกับผู้หญิงและเด็กค่ะ ราศีที่3ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นั่นก็คือชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมชาวราศีเมษนะคะเป็นอีกราศีหนึ่งนะคะที่ถือว่าเงินรั่วไหลมากที่ผ่านมานะคะการเงินนั้นจะหมดไปนะคะกับสิ่งที่คาดไม่ถึงโดยเฉพาะนะคะรายจ่ายของที่อยากมีอยากได้มีนะคะสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรานั้นนะคะต้องมีต้องซื้อแต่ปัญหาของชาวราศีเมษในช่วงนี้คือสิ่งต่างๆนั้นไม่เป็นไปตามที่ชาวราศีเมษนั้นต้องการ ชาวราศีเมษนะคะต้องระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีและต้องหาเงินมาเพิ่ม การหาเงินมาเพิ่มของชาวราศีเมษทำได้ง่ายๆค่ะโดยชาวราศีเมษนั้นควรจะมีรายได้เสริมหรือหางานพิเศษนะคะเพื่อให้ชาวราศีเมษนั้นนะคะได้รับนะคะผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่คุณนั้นสามารถบริหารจัดการได้แต่ในเรื่องโชคลาภ ชาวราศีเมษโชคลาภค่อนข้างเด่นค่ะ โดยเฉพาะนะคะโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเลขเดิมๆเลขเก่าๆ โชคลาภที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ โชคลาภนะคะ โดยเฉพาะการบอกต่อเลขที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญชาวราศีเมษในช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่นเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าคุณจะเสี่ยงโชคในรูปแบบไหน คุณเหมือนจะนะคะมีลางสังหรณ์ที่ดี และที่สำคัญสามารถเสี่ยงโชคได้ดีค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีเมษ อยากให้ชาวราศีเมษเน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ราศีที่ 4 ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นั่นก็คือชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายน ชาวราศีมีนนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคุณจะเสียเงินเยอะ โดยเฉพาะเสียเงินให้กับคนในครอบครัว อาจจะมีคนในครอบครัวนะคะ ที่เดินทางท่องเที่ยว มีโอกาสพิเศษในเรื่องของการใช้เงิน มีในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ มีในเรื่องของการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว ทำให้ชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินค่อนข้างติดขัด คุณอาจจะรอเงินก้อนอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเงินก้อนที่เกี่ยวข้องกับการงาน เงินก้อนที่เกี่ยวข้องกับเงินพิเศษ เงินที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ แต่ที่ผ่านมาชาวราศีมีนเนี่ยมันเหมือนจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ มันเลยทำให้ขาดสภาพคล่องทางการเงิน และที่สำคัญคุณนะคะ ก็เป็นสายเปย์ด้วย มีใครมาขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะคนในครอบครัว ชาวราศีมีนก็เต็มใจที่จะจ่ายให้ และสำหรับในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีมีนนะคะ คุณจะมีโชคลาภนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ยกตัวอย่างเช่น เรามีโอกาสนะคะ เดินทางข้ามจังหวัด เรามีโอกาสเดินทางไปห้างสรรพสินค้าที่เราไม่เคยไป เรามีโอกาสเดินทางไปที่ไหนที่เราไม่เคยไป ลองไปเสี่ยงโชคดูค่ะ และชาวราศีมีนจะได้โชคอย่างน่าประหลาดใจ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีมีนนะคะ เน้นเลยให้ชาวราศีมีนทำบุญอะไรก็ได้ ที่คุณอยากจะทำ บางท่านอยากทำบุญโรงพยาบาล บางท่านอยากจะหยอดกล่องบริจาค บางท่านอยากจะทำบุญกับคนยากจนยากไร้ค่ะ ราศีที่ 5 ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นั่นก็คือชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องบอกเลยในช่วงนี้การเงินค่อนข้างอู้ฟู่ค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินนะคะจากครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกตกทอด มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินคืนจากลูกหนี้ รวมถึงเงินที่คุณรอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนต่างในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ชาวราศีกรกฎจะได้สมหวังดังใจค่ะ แต่ชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ ในเรื่องโชคลาภอาจจะต้องเสี่ยงโชคนะคะ ในช่วงวันใกล้หวยออก หรือนะคะถ้าจะเสี่ยงให้เน้นนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย การเสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้าจะดีที่สุดค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ต้องบอกเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎท่านใดนะคะ ที่ไม่มีโอกาสนะคะ ไปทำบุญไกลก็อยากให้นะคะไหว้นะคะบรรพบุรุษนะคะ ที่อยู่ในบ้านของตัวเองไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในบ้าน หรือการทำบุญบริจาคสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ โดยเฉพาะเสื้อผ้าและเครื่องใช้ต่างๆ ก็จะสร้างกุศลในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้กับคุณได้ค่ะ ราศีที่ 6 นะคะ ราศีสุดท้ายที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นั่นก็คือชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ จะลงทุนจะหยิบจับเรื่องการเงินอะไรจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ชาวราศีตุลนั้นนะคะ อาจจะมีความวุ่นวายบ้างในเรื่องของการตัดสินใจ ดังนั้นนะคะ อย่าไว้ใจคนผิดเด็ดขาดในเรื่องของการเงิน จะทำอะไรควรวางแผนให้ดี และคุณก็จะได้สิ่งที่คุณนั้นต้องการค่ะ รวมถึงนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ พูดถึงในเรื่องของโชคลาภ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และคุณจะได้โชคลาภนะคะ ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการ แต่ชาวราศีตุลทำอะไรนะคะ ควรจะมีเคล็ดลับสักนิดหนึ่งก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็นะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง กลับมาแล้วก่อนนอนสวดมนต์ให้เป็นประจำจะเพิ่มเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินให้ดีค่ะ และอยากทำบุญนะคะ เพื่อกระตุ้นโชคลาภอยากให้ชาวราศีตุลนะคะทำบุญเกี่ยวข้องกับการใส่บาตรและการทำสังฆทานค่ะ ส่วน 6 ราศีที่เหลือนะคะ สามารถที่จะเลื่อนลงไปดูนะคะ คลิปรหัสเลขรหัสรวยสำหรับชาว 12 ราศีได้ในคลิปก่อนหน้านี้ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้